ครับวันนี้เป็นวันที่ 23 นะครับ ก็เป็นวันที่ 2 ของกิจกรรมสาธิตนะฮะ
เริ่มเลยนะ
วันนี้ก็จะมา
ได้กะ สวัสดี
ทำขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งของไบโอดีเซลนะครับ
คือว่าวันนี้เราจะสรุปงานดูว่า
แล้วก็จะสรุปงานด้วยนะ
มันจะเป็นยังไง
ก็
มีอะไรอย่างเกิดขึ้น
น้ำยา
คนได้มาหา
ล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย
ว่ามันต่างจากตะวาก่อนหรือว่ามันเป็นเหมือนดูเหมือนน้ำมันปกติอย่าง
อันนี้เดี๋ยวทหารก็สนใจก็มาร่วมด้วยนะครับ
การกรองนะเจ้า เมื่อตะวาเนี่ยเราเอาน้ำมันละไว้หนึ่งคืน มันจะเกิดการตกผลึกเกิดลงมาเป็นชั้น คือความหนืดของน้ำมันมันก็มี เหมือนการตกตะกอนอย่างทั่วไปเนี่ย เราก็จะเอาตัวน้ำมันที่แท้จริงเนี่ยที่จะใช้ประโยชน์กับเครื่องยนต์ เครื่องไถนาเครื่องอย่างที่เราเตรียม เราก็จะต้องมีการกรอง การกรองเนี่ยนะเจ้า เราบ่จำเป็นว่าเราอยากจะกรองครั้งสองครั้ง หลายๆ ครั้งยิ่งดีอ่ะ เพราะว่าในส่วนที่เราเนี่ยอยู่เนี่ย เป็นน้ำมันที่ใสขึ้นมา
นะครับ
จะมีส่วนแอลกอฮอล์อยู่ในนี้
กรองแล้วครับ
เวลาเราไปตั้ง
ใสก็เดิมใสก็เมื่อวานนะครับ
เจ้า เจ้าเราจะค่อยๆเทนะคะ บดีเทเวย เจ้า
ครับ
ถ้ามูนับน้ำจะเดินใส่
จำไว้ข้อเดียวห้ามมีส่วนของน้ำ
เดี๋ยว
ใจเอาเงินเลยใจ
กินก็หายไปด้วยนะครับ กินทอดไก่นะ
ค่ะแล้วเวลาเขาไปใส่เครื่องยนต์นะจะเหลือแต่กลิ่นไก่เนอะ
ที่เข้าไปใน
ถ้าถึงใกล้ๆนี่นะเจ้า เราจะพากไว้ ถ้าสมมุติเรามีหลายอันเรามารวมๆกันไว้ต้อมๆไว้ จะได้น้ำมันเพิ่มมาแหมเขาก็ค่อยลองค่อยกรอง ตะอี้ก่อน เจ้า อันนี้นะคะ ตัวนี้ จะเป็นโต๊ะผลึกที่น้ำมันดำดำแต่ว่าเราดำ
แต่เอามาทานตรงนี้หน่อยทานตรงนี้หน่อย
อันนี้คือสารก่อมะเร็งเนอะ
นี่ของดีทั้งนั้นนะครับเนี่ย
ไปเนี่ยทอด
อ๋อ นี่สารก่อมะเร็งทั้งนั้นนะครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ย เอาอีเลย
แล้วกรองอีก
อันนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็เฮา ใจเตื้อ เฮาจะเก็บไว้ก่อนถ้าเวลาเฮาเนี่ยนักๆขึ้นเฮาก็เอาส่วนที่นั่นต้มไว้ต้มไว้แล้วก็ขูดกลีเซอรีนออกมาส่วนที่กลีเซอรีนนี่ประโยชน์มีอย่าง ผู้คนจะสงสัยว่า มันเฮาจะไปย่าอย่างดี มี ส่วนผสมส่วนกลีเซอรีนเนี่ยที่จริงแล้วปกติเปิ้ลเอาไปทำสบู่นะเจ้าแต่มันมีวิธี ปฏิบัติแหมวิธีย่าแหมแต่เฮาก็ยังไม่ได้ศึกษา เอาไปแปลงขี้ใต้ก็ได้เจ้าที่เอาใส่ก่อไฟอ่ะ นึกออกก่อนมาต้องใจไม่เกี้ยละต้องไปตัดไม้แล้ว เนอะเอานี่เลย บ่ต้อง เจ้าอันนี้แปลงอันเหมือนอย่างกับอันเชื้อเพลิงใส่ในอันเตาไฟเลยมาต้องเอาไปตัดไม้เกี้ยแล้วใจเนี่ยเลย
เอาไปแปลงกอง
เจ้า แล้วเอาไว้ซักล้าง พื้นที่มันเปื้อนในครัวเฮาเช่นเวลาเฮาตั้งถังแก๊ส ที่กระเบื้องมันจะมีคราบของสนิม เคยหันหรอที่
เจ้าของหมู่บ้านก็มาแต่เช้าแล้วครับ
แปรงทองเหลืองพัดหรือไม่ออกเจ้าเพราะตัวนี้มีส่วนของโซดาไฟไม่ก่อแต่ว่าใจแต่ ลักษณะน้ำมันเฮาเนี่ยความแน่นอนไข้เหือเอาละไว้สัก 2-3 วัน มันจะเกิดตกตะกอนแหมตกตะกอนจากไอตัวเนี้ยค่ะ ตัวเนี้ย บางครั้งเนี่ยถ้าเขาบางเฮายังมีจุดเล็กที่มันสามารถลงไปได้นะคะ นี่ตัวนี้ เราจะกองแหมก็ได้แต่ ค่ะแต่ว่าเราไม่อยากให้ได้ซักผ้านักเนาะเดี๋ยวเราก็สรุปกันอีแล้วกันเนี่ยค่ะกลีเซอรีน ไข่ลองกำพอก็ได้จีมันเหมือนวุ้นนะเจ้า
จิ้มก็ได้เนอะ
เนี่ยค่ะเหนียวก็
เหนียวครับ
เหนียวอ่ะเนี่ยน้ำมันที่เฮา
จี้คอย
เอาล่ะเดี๋ยวซ้อล่างมือซ้อที่ล่างมือแล้ว
แล้วแต่เนี่ย ไผ่ถ้าได้น้ำมันขวดที่เฮาเอามาเอาแบ่งกันเนาะเอาไว้ไปดู แล้วก็สังเกตเนอะใจว่าอัน สรุปเสร็จ อ่ะเอาตั้งละไว้ก็สนใจมันลองไปผ่อมันลองว่ามันจะเกิดอย่างขึ้น แล้วเดี๋ยวมีข้อสงสัยอย่างเดี๋ยวโทร
จะมาขวบอีกชุดคืนนะลูก
เจ้าเนี่ย ถ้ารวมกันมีนักอย่าง3 ปีบ4 ปีบเขาก็ยากแล้วมาถอกรวมกัน มีภาชนะใหญ่ๆใส่ไว้นะเจ้า ตัวนี้ใช้ได้ ถ้ามีรถไถนี่จะใส่ให้เลยอะถ้าสตาร์ทติดนี่ อย่าซ่อมมือ
จริงนะ
<laughs>
อยู่อบรมต่อ
รับประกันเจ้า
เอาจนได้ปิ๊กแก
เรียบร้อยเนี่ย
มือใส่เหรอ
ตัวนี้
ว่ารอรถเก่งก่อน
ว่าสันไปยังว่าสันไปยังเปิ้ลมีรถอีแตนนะเจ้าเปิ้ลเอาถ่ายเลยเปิ้ลเอาน้ำมันดีเซลที่เปิ้ลซื้อมาถ่ายออกเลยแล้วเปิ้ลเอานี่เทใส่เลย แล้วเปิ้ลก็บอกว่าโอ้ยดีดี มีน้ำมันแถมสองถังเปิ้ลช่วยกันเนี่ยแหมรอบ ละไว้แหมวัน เปิ้ลก็จะแบ่งกันไว้นะคะ ตอนนี้เขานั่งก่อน
ไปนั่งสรุปบทเรียน ครับตอนนี้ก็ สำหรับไบโอดีเซลเราก็จะสรุปนะครับ อันนี้นะ วิทยากรของเรา นะครับ ธนากรเจ้าของ ตำบลนะครับนักเย็บนะ นี่ครับ
พอน้ำมันแล้วรู้สึกจะได้น่าใจก่อน น่าจะลองทดลองไปใจ ถ้าสมมุติว่าต่อไปนะน้องมีโอกาสตอนนี้กำลังจะศึกษาเรื่องแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นี่จะใช้ความเข้มข้นของ เมทิลเยอะหน่อยจะต้องระวัง มีอัตราเสี่ยงน้อยเพราะว่ามันจะเป็นไวไฟหนักกว่าตัวนี้ตัวนี้นะคะบ่ต้องกลัวว่า จะ ไฟเขาสูบบุหรี่ว่าอี้บ่เป็นหยังหรือว่าก่อไฟอยู่ตรงนี้ถ้าน้ำมันเรียบร้อยอี้บ่เป็นหยังบ่ใช่ว่ามันระเหยมาอย่างกับเบนซินเนาะเบนซินนี่เปิดละไว้มีกลิ่นระเหยออกมาตลอดเวลาเพราะตัวนั้นจะมีเมทิลเยอะมีแอลกอฮอล์เยอะ และมีเชื้อเพลิงเยอะค่อนข้างสูง เราจะบ่ได้เอาตัวเนี้ยตัวนี้จะใช้กับเครื่องรอบต่ำเนาะบ่ใช่ว่าเอาไปใส่รถเครื่องนะคะบ่ใช่ได้ไปเกินคนละขวดใครลอง
ใส่รถ
เอาไปใส่รถเครื่องเนี่ย อันลืมไปแม่ว่านึกว่าแต่เบนซิน มันเป็นดีเซลนะคะอันนี้เขาสอนหลักดีเซลบ่ใช่สอนเบนซินเนาะที่เปิ้ลทำแก๊สโซฮอล์ขึ้นเนี่ยก็ลดต้นทุนในการใช้จ่ายของเบนซินนั่นแหละ ตัวเราทำของไบโอดีเซลก็เพื่อลดต้นทุนของการใช้ดีเซล ไบโอดีเซลคือเป็นน้ำมันที่ เปิ้ลผลิตออกมามีค่าของค่าออกเทนจะต่ำกว่าน้อยแต่ก็บ่ใช่ว่าสามารถบ่ใช่ว่าจะบ่สามารถใช้ได้กับเครื่องนั้นเครื่องรถยนต์ทั่วไป เพราะว่าในการใช้จ่ายแบบเดียวเนี่ยการปิโตรเลียมเปิ้ลก็ทำนักแล้วก็แพงขึ้นเขาอาจจะได้ใช้น้ำมันต่อไปในอนาคตลิตรละ 40-50 ก็ได้ ต่อไปนะเจ้ามันทรัพยากรในโลกเฮาใต้ดินน่ะที่เปิ้ล ขุดมาเนี่ยมันแทบจะบ่เหลือละต้องไปซื้อต่างชาติเปิ้ลมาบ้านเฮาเนี่ย เลยก็ต้องคิดในตัวเนี่ยในหลวงท่าน คิดไว้เมินละตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่มากว้างมาก็ทำให้โลก
นะครับนี่ก็จะ เป็นช่วงสรุปนะครับ
เราเนี่ยหลังจากพักไว้1 คืนเนี่ยนำมากรองแล้วถ้า
การสาธิตกิจกรรมไบโอดีเซลนะครับ
2 ครั้งอาจจะ 2 ครั้งหรือว่า 3ถึง 4 ครั้งยิ่งดีนะเจ้า
นี่วิทยากรของเราเมื่อวานก็สอนวิธีทำนะ วันนี้ก็
บ่ใจว่าแค่2เจ้า บ่ใจว่าแค่2ครั้งตัวเนี้ยมันเป็นกระบวนการที่ว่าทำให้น้ำมันเฮาสะอาดขึ้น โมเลกุลของน้ำมันเฮาเนี่ยคือมันกระจ่างขึ้นอ่ะเหมือนเขายิ่งกรองยิ่งดีอ่ะของอ่ะนั่นก็ ดักพวกของ เสียของอย่างออกแยก นะคะ แล้วก็น้ำมันที่ได้เนี่ย ปกติแล้วแต่ว่าเนี่ยใบที่ คือพอกันเนี่ยมันจะมีอยู่3ชั้นนะคะ แต่ตอนนี้น้องได้ศึกษาค้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆปฏิบัติมาเรื่อยๆทำใจเอง ก็ทำกับแม่เนี่ยกับแม่น้องก็72ละเปิ้นก็ชอบเนี่ยต้มน้ำมันให้ลูก จำเตือนนะ ว่ามีอย่างเนี้ยก็ต้มน้ำมันกัน2คน อยู่ที่บ้าน ก็เวลาคนเนี่ยที่เขาเขย่าคนน่ะแต่วาเนี่ยนะแล้วก็ใส่หม้อหั่น ที่อาจารย์เปิ้นสอนน้องไว้อ่ะหัวหน้าที่ธกส.สอนไว้อ่ะเปิ้นที่ตั้งทิ้งไว้ให้เลยตึงหม้อ บ่ได้มีการกรอง แล้วน้องก็ได้ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ค้นพบคนเดียวนะ ว่า เฮาเนี่ยเอามากองเลยจากเฮาคนแล้วอ่ะมันจะเกิดแค่2ชั้น มันจะบ่มีชั้นบนนะจ๊ะปกตินี่กลีเซอรีนข้างหน้านี่จะขึ้นเป็นชั้นเลย เป็นแผ่นแล้วเราจะได้มาจ้อนออกแล้วที่ใต้แผ่นกลีเซอรีนเนี่ยมันเป็นคล้ายๆใยนุ่นน่ะ มันเป็นยุบยุบยับยับเนี่ยมันกับน้ำมันเกาะเข้าไปแหม เฮาก็ได้ตัวน้ำมันนี่น้อย ถ้าเราทำอี้ร่อนลงไป
อันนี้เราถ่ายอีกมุมหนึ่งนะครับ
มันก็ บางทีกับคนดีกับมาอยู่กับคนดี
นี่กำลังสรุปนะ
มันก็เหมือนกันหมดนะเจ้าเป็นธรรมชาติ
สนใจครับ เนี่ยบ้านป่าไผ่นะครับ
ก็หลังจากที่กองมาพักไว้2วันมันก็บ่ต้อง2วันเป็นเดือนเป็นปีก็บ่สูบบ่เสียบ่เน่านะคะ เอาทำมาก็ใจก็ได้ ไปซื้อที่ไหนก็ลองถามกันไปในเวียง ไปในเวียงถ้าได้ละไว้เอามาเก็บไว้มันก็อันละ85 บาทนะเจ้าเป็นแปลงเนาะ มีอย่างสงสัยเพิ่มเติมเนาะเบอร์โทรก็จดกันไว้แล้วจ้ะเผื่อ วันนั้นไปดูงานเปิ่นของพร้อมเพรียงกันเนาะ
ครับ
มีอย่างขาดตกบกพร่อง
นี่ครับ เราจะมาเปิดดู
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ อ๋อนี่น้ำยา <coughs> น้ำยาอะไรเอ่ย
อันนี้น้ำยาอะไร
อ๋อน้ำยาล้างจาน
อันนี้เหมือนน้ำใบบัวบกเลย
อ๋ออันนี้ เห็นหน้าไหมครับนะฮะ คนถ่ายนะครับ <laughs> อันนี้กลิ่นมะนาวครับกลิ่นมะนาว
ล้างจานได้เป็นหมื่นใบเลย
อันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นส้มนะฮะส้มนะครับนี่ครับ นี่อะไรนั่นอะไร ครับตอนนี้เรามาถึง เดินทางมาแม่หาดอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่ป๋าปินะครับ พี่อ้วนเรา ตอนนี้ บรรดาผู้เข้าอบรมก็ยังไม่มานะครับ ก็
กำลังไปเผาจริงครับ
ไปดู อะไรนะ
เผาถ่านน้ำส้มควันไม้
น้ำท่วมคอนไม้อยู่นะครับ เนี่ย
มีน้ำอะไรมาเลี้ยงตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
น้ำกระเจี๊ยบค่ะ
ฮะ
น้ำแดงเหรอ
น้ำคุณเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบ
นี่ครับ ยัง
ใครต้มล่ะเนี่ย
ไกลนะครับเข้าไปเมื่อวานนี่ก็โอ้โหจาก
แอร์นั่นแหละ
ไอแอร์ทำเอง
นี้ไปอีกประมาณ
แอร์ทำเองหมดเลยสตรีเหล็กจริงๆ
หมดเลยโอ้โห
3-4 กิโลนะครับ
ไอแอร์มันบอกว่า ตอน
เรียนหมดมาเหลือแต่ศาลา
มาแล้วครับนี่ครับกำลังพูดกำลังบ่นกันนะครับ ว่าลูกศิษย์หายไปหมดมาแล้วครับ จากน้ำท่วมควันไม้นะครับ
อ๋อไม่ใช่มั้งเขามาบวชอุบาสิกาแก้วกัน
<laughs> แล้วครับนี่ครับ ลูกศิษย์มากันแล้วครับ อยู่คนละที่นะครับสื่อสาธิต <laughs> ไกลกันหน่อย นะครับ อันนี้ ในหมู่บ้านเดียวก็2 จุดนะครับ แล้วก็อีกหมู่บ้านหนึ่งก็ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับนี่ครับ เจ้าที่เรามี3 คนนะครับ <laughs> อันนี้ที่ประจำอยู่ตรงแม่หาดนะครับ อีกคนหนึ่งประจำอยู่ตรง ป่าไผ่นะครับ นี่ก็ กำลังมากำลังเดินทางครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ จุดแม่หาดนะครับ ก็เมื่อกี้ผมไปถ่ายสาธิต น้ำส้มควันไม้ไม่ทันนะครับ เขาวิ่งสองที่นะ
ตอนนี้เรา
อันนี้ก็มาดูตรง จุด
มาเริ่มวิเคราะห์กันเนาะ ตรงนี้เลยเนาะ อันเนี้ยดูที่น้ำมันที่เราเนี่ยไว้เนาะแต่ว่านะ นี่ ได้ เป็น
ของแม่หาดนะครับอันนี้ก็น้ำมันไบโอดีเซล นะครับ
เนาะ
โอ
อันนี้นะ
้
วันที่2เนี่ยคือเรา ทำทิ้งไว้